ใครติดมือถือดูไว้ให้ดี ระวังข้อศอกยืดไม่ได้ แถมพบเม็ดประหลาดนับพันเม็ด ปัญหาสุขภาพตามมาไม่รู้ตัว เรียกว่าเป็นอุทาหรณ์ที่น่าตกตะลึง เมื่อสำนักข่าวต่างประเทศ แชร์เคสการแพทย์หนุ่มจีนวัย 26 ปี เดินทางเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาล เนื่องจากไม่สามารถยืดและงอข้อศอกข้างซ้ายได้ อีกทั้งยังมีอาการบวมอีกด้วย ซึ่งเมื่อแพทย์ทำการตรวจเอ็กซเรย์ด้วยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า กลับพบว่ามีเม็ดคล้ายหินในข้อศอกทั้งใหญ่และเล็กนับกว่าพันเม็ด เนื่องจากเขาเล่นโทรศัพท์มือถือติดต่อกันเป็นเวลานาน มีนิสัยชอบนอนดึก ใช้โทรศัพท์มือถือเป็นเวลา 10 ชั่วโมงต่อวัน และนั่งงอข้อศอกเป็นเวลา 6-7 ชั่วโมง ทางแพทย์วินิจฉัยว่าเป็นโรคกระดูกอ่อนในไขข้อที่พบยาก เกิดจากการอักเสบภายในเยื่อหุ้มไขข้อของข้อต่อ หรือในปลอกเอ็นของเนื้อเยื่อเกี่ยวพันทำให้มีการสร้างก้อนกระดูกอ่อนที่เป็นรูปร่างเป็นทรงกลมขึ้นมา เมื่อนานวันไปจึงกลายเป็นหินปูนเกาะสีขาวๆ สามารถเกิดขึ้นได้ทั้งที่ข้อเข่า สะโพก ข้อศอก และไหล่ นอกจากนี้แม้ว่าจะได้รับการรักษาจนหายดีได้ แต่ก็มีโอกาสกลับมาเป็นซ้ำได้ หากไม่ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้มือถือค่ะ